สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63 วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาสังเกตอาการใบของสับปะรดสีนะครับ ใบของสับปะรดสีนี่บางทีมันก็จะมีลักษณะใบไหม้แบบนี้นะครับ ที่ปลายใบไหม้นี่ มันเกิดจากการที่ ได้รับแสงแดดมากเกินไปนะครับ ก็บางทีนะครับ เราตั้งไว้ดีแล้ว แต่พอฤดูกาลที่เปลี่ยนไปนะครับ ดวงอาทิตย์ก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางของแสงด้วยนะครับ ดวงอาทิตย์จะไปทางอ้อมไปทางทิศใต้นะครับ นาน 8 เดือนในช่วงกันยาถึงเมษายนนะครับ แล้วก็อ้อมไปทางทิศเหนือ เล็กน้อยนะครับ 4 เดือนในช่วงพฤษภาถึงสิงหาคมนะครับ เขาเรียกตะวันอ้อมใต้ครับ บางทีเราปลูกไว้ดีๆตั้งไว้ดีแล้ว แต่มาดูอีกทีเฮ้ยทำไม เกิดใบไหม้ได้นะครับ ก็ เป็นเพราะสาเหตุที่ตะวันอ้อมใต้นี่แหละครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแสงอาทิตย์เปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็ อาการใบไหม้นี้ก็ จากแดดที่เยอะเกินไป เราก็ทำได้โดยการย้ายสับปะรดสีของเรา ไปตั้งที่ใหม่ซะ หรือไม่ก็ กั้นสแลน พรางแสงเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้ใบไหม้นะครับ ถ้าชอบคลิปผมความรู้สั้นๆ ได้ใจความแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจเพื่อให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ